ก็มีพี่เพิ่นถามเนาะจ้าว่าก้อยใส่ถุงเบอร์ใดก้อยใส่ถุงเบอร์สิบหกคูณยี่สิบหกเนาะจ้าแล้วพี่เพิ่นถามว่าอันใส่หมดบ่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นใส่บ่หมดสิบโลนั่นหนูสิมาใส่ให้เบิ่งว่ามันได้สิบโลบ่เนาะจ้านี่กะใส่แถวแรกใส่ห้าใส่ห้ากิโลค่ะนี่แถวแรกเนาะค่ะนี่นี่ต่อไปแถวที่สองจ้าแล้วแต่ความถนัดค่ะสิใส่ข้างละสองกิโลก็ได้หรือว่าเทื่อละกิโลก็ได้แล้วแต่จ้ะแล้วก็เรียงเรียงแบบนี้อ่าอันนี้ได้เก้าแล้วค่ะนี่จ้าสิบแล้วเราก็ฮ่อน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  <laughs> ฮ่อนถุงแบบนี้นี่สิบกิโลค่ะใส่ได้จ้าแต่ว่าที่เพิ่นว่าใส่บ่ได้หนูบ่รู้ว่ามันสั้นกว่านี้บ่ถ้าว่าถ้าบักถั่วสั้นมันก็สิใส่ยากเนาะจ้ะอันนี้บักถั่วมันก็ยังยาวอยู่นี่แล้วหนูให้เบิ่งอันนี้ก็คือใส่แล้วก็สิประมาณนี้ค่ะนี่สู้ๆจ้า